อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add LINE จูนบิโก
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Absolute นะครับ ในวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม The Ragnarok Online นะครับ ซึ่งใน EP นี้ครับเราจะมาพูดถึงระบบ FAME กันครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้ live stream ไปในวันแรกที่ระบบ FAME เข้ามาแล้วนะครับ เป็น EP 1แล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเป็นวันที่ 2สำหรับระบบ FAME นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในวันที่2นะครับเราก็จะสามารถทำการอัพเลเวลของระบบ FAME เป็นเลเวล2ได้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล2นะครับได้ stat ตามนี้เลยนะครับ ถือว่าโอเคมากครับ ตอนนี้ระบบ FAME เลเวล2นะครับ มันจะมีให้เพื่อนๆนะครับทำตามขั้นตอนประมาณนี้นะครับ ตีมอนประมาณ 100,000 ตัว อันนี้ก็เป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าเอาให้ผมแนะนำเลยแล้วก็นะครับ ระบบ FAME จริงๆ มันจะต้องเข้ามาในส่วนของช่วงต้นเกมแล้ว แต่ว่าเหมือนมันเป็นระบบใหม่ที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนี่แหละครับสำหรับเซิร์ฟ C เนาะสำหรับเซิร์ฟ C นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะทำนะครับ เราจะต้องทำ quest ประมาณไหนบ้างครับ ถ้าเกิดเราเอาตามเงื่อนไขเลยก็คืออ่านอะไรเอ่ยตรงนี้ก่อนเลยดีกว่าครับ1ครับภารกิจ FAME นะครับจะ reset ทุกวันตอนตี 5นะครับผม2ครับการทำภารกิจ FAME ในพื้นที่ที่กำหนดให้สำเร็จจะได้รับ Fame Coin นะครับและ Favor นะครับในพื้นที่นั้นโดย Fame Coin จะสามารถใช้ได้ในทุกพื้นที่นะครับ แล้วก็3ครับแต่ละพื้นที่มี Fame Shop ของตัวเองและสามารถซื้อสินค้าได้เมื่อ Favor Level ถึงระดับที่กำหนดนะครับผมคืออันนี้นะครับผม มันจะมีระดับอยู่นะครับก็คือ Friend Close Friend แล้วก็ Respect แล้วก็จะมีอีกนะครับ มีในส่วนของWorship นะครับ Worship นะ มีสูงกว่านี้ไหมไม่มีแล้วครับโอเค แต่ละเมืองก็จะมีของที่แตกต่างกันออกไปครับ แต่ว่าเพื่อนๆครับ เราจะต้อง ทำการ โฟกัสในเรื่องของการทำเลเวลก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะดูในข้อที่ 4 และข้อที่ 5 กันก่อนนะครับ ข้อที่ 4 นะครับภารกิจ FAME แบ่งออกเป็น 3 ระดับด้วยกันนะครับ นั่นคือ normal rare แล้วก็ legendary นะครับ ยิ่งระดับภารกิจสูงรางวัลที่ได้รับก็จะยิ่งดีขึ้นนะครับ อันนี้คือสำคัญมากครับ คือข้อที่5เนี่ยครับ FAME level การเพิ่ม FAME level จะช่วยคุณได้รับ attribute นะครับโบนัสมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมี FAME level สูง จะยิ่งสามารถทำ ภารกิจ FAME ได้มากขึ้นในแต่ละวันดังนั้น ควรให้ความสำคัญกับ FAME level เป็นสิ่งแรก นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับว่าทำไมผมถึงจะต้องทำพอนเทล่าก่อน เพราะว่าในเรื่องของภารกิจ FAME ครับ เมืองพอนเทล่าคือเมืองแรกที่จะต้องทำในส่วนของเลเวล1นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตขึ้นรูปของเลเวล1ไว้ตรงนี้นะครับ ทางขวามือของเพื่อนๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเลเวล2แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นเลเวล2ครับ เราก็ต้องทำตามเงื่อนไขมันเช่นกันครับ โดยการทำระดับความชอบของเมืองพอนเทล่าให้เป็น close friend นะครับผมคือการอัพตรงนี้ไป 4,500 point เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้ดี ทำพอนเทล่าอย่างเดียวก่อน เพื่อ ให้ความสำคัญกับอัพเก็บเลเวล FAME ครับ พอเป็นเลเวล3อันเนี้ยเราไม่รู้ครับว่าพอเป็นเลเวล3นะครับ มันจะเป็น quest ให้เราไปทำความชอบเมืองไหน แต่ผมคิดว่าการทำพอนเทล่าไปให้มันเสร็จก่อนคือสิ่งที่ดี แต่ผมคิดว่า ถ้าเป็นเลเวล3มันมีความเป็นไปได้ว่ามันจะยังต้องไปในส่วนของ ระดับที่สูงกว่าอยู่อะผมคิดว่ามันยังน่าจะให้เราเก็บไปในส่วนของ Respect แล้วก็ Worship ก่อน อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราเก็บเสร็จแล้วอะเลเวล3ใช่ไหมเลเวล4ปั๊บเลเวล5ก็ให้ไปเพิ่มเมืองอื่นเข้าไป อย่างน้อย 2 เมือง อย่างน้อย 3 เมืองอะไรเงี้ย ผมคิดว่ามันควรที่จะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนคนไหนมีข้อมูลนะครับ สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่ามันมี quest อยู่ด้วยกัน 3 ระดับครับ นั่นคือ normal rare แล้วก็ legendary นะครับ การ request ตรงนี้ครับ refresh นะ เดี๋ยว refresh หรือ request ก็อันนี้หน่อยนะครับ <laughs> โอเค เราจะต้อง refresh ตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันเป็นระดับ legendary แล้วก็รับ quest ครับ เพราะว่ามันจะได้แต้ม fame 300 เลยนะครับ แต้ม fame 300 ส่วนอันนี้คือเหรียญที่เอาไปซื้อใน shop นะครับ 30 เหรียญ อันนี้ก็สำคัญเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะมีการลดในส่วนของการ request ประจำวันเพื่อเอาเพชรแดงมาทำตรงนี้ครับ เพราะว่ามันต้องทำทุกวันจริงๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำทุกวันแล้วก็มันก็จะไปได้ไกลครับ ส่วนเรื่องเหรียญนะครับ เราเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ มันถือไว้บนมือได้ มันไม่บูดนะครับ ถือไว้บนมือได้ เดี๋ยวไว้เราทำ quest ไปถึงเมืองกัสเทมเราก็ค่อยซื้อกันแตก หรือซื้อวัตถุดิบต่างๆ ที่เพื่อนๆต้องการก็ได้ครับ ประมาณนี้เลยครับ ในเรื่องของระบบ FAME ก็มีไม่เยอะใช่ไหมครับ ผมคิดว่ามันไม่ได้ยากจนเกินไปครับ ในส่วนของรายละเอียด quest นะครับ ควรอ่านให้ดีๆด้วยนะครับว่ามันเป็นระดับไหนระดับ normal จะเป็น 1 ขีด ระดับ มันเป็นอะไรระดับแรกจะเป็น 2 ขีดนะครับ ส่วนระดับ legendary จะเป็น 3 ขีดนะครับ เวลาเรารับ quest เราดูให้ดีๆนะครับ บางทีเราไปรับแล้วมัน 1 2 3 แต่ว่ามันไม่ได้เรียงกันไง มันกลายเป็นว่าเราไปรับอันบนเนี่ยมันกลายเป็นระดับง่ายขึ้นมา เราจะเสียผลประโยชน์ตรงส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีๆนะครับสำหรับตรงนี้นะ โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวเราก็มาทำ quest กันไปเรื่อยๆในส่วนของระบบ FAME นะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรีบนะครับ ไอ พวกนี้ค่อยทำก็ได้ครับ เราทำในเรื่องของให้ความสำคัญกับการอัพเลเวล FAME ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวพอเราเลเวล FAME ตรงนี้เลเวลสูง มันก็จะสามารถทำ quest ได้มากขึ้น เมื่อวานเป็น6 quest วันนี้เป็น 8 พรุ่งนี้หรือในอนาคตอาจจะเป็น 10 quest ขึ้นไปก็ได้ครับ ตรงส่วนนี้ก็ประมาณนี้นะครับในคลิปของ FAME ก็ขอสรุปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวไปพักผ่อนก่อน สวัสดีครับ